เมื่อคืนหลวงตาตลกตั้งนาฬิกาปลุก 3-4 เครื่องไม่ดังสักเครื่อง มาดังเท่าไหร่8 โมงตีตีตื่นเถอะเมืองไทยตีตีตื่นเถิดพระไก่ขันแล้วตื่นเถอะไก่จะตายแล้ว เรื่องของไก่ตายเกี่ยวอะไรกับหลวงตา ตื่นมา โยมอ่อน หลวงพี่ตื่นยังหนูก็ยังไม่ตื่น ก็เพลียเหมือนกันอ่ะแถวนี้ลุก ถ้าค่อยๆลุกนะหนูค่อยๆลุกเหมือนอาม่านะ ไม่พูดเหมือนอาม่านะลุกเร็วเหมือนอาม่านะอาม่าซดแกงแล้วน้ำลายลวกเลย ค่อยๆเดินนะ หรือถ้าอยากเดินเร็วก็เอาจานไว้เตะจานก่อน แล้วหนูก็วิ่งตามจานเอา นะมันเตะบอลไงเตะปุ๊บวิ่งตามบอลเลย อ๋อนู่นนี่ใส่แว่นนี่หนูใส่แว่นนี่ก่อนหนูใส่แว่นนี่ใส่แว่นนี่ ใส่แว่นมานี่ใส่แว่นมานี่ ครับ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  หนูใส่แว่นนะนั่งลงก่อน เนี่ย แล้วหนูทำไมทานข้าวไม่หมดล่ะครับดูสิ เดี๋ยว แว่นหนูน่ะหนูตาจานข้าวหนูน่ะไข่เหลือตั้ง3 ใบ ฮะ เหลือ1 ฟองก็หนูเอามาครึ่งฟองไงมันเหลือ1 ฟองอ่ะ ฮะ เอาก็มันกรอกออกดอกออกเบียไง เนี่ย ยังไม่ให้ไปเลยไปเลย คุณครูเดี๋ยวครั้งหน้าขออนุญาตให้เรียนตักข้าวเองเพราะว่านักเรียนเหลือเยอะอันนี้ไข่ก็เหลือ1 ฟอง นะน่องไก่เหลือ3 ตัว ยังไม่ซื้อมาเพิ่ม นะ ก็นักเรียนหลายคนก็ทานเยอะทานหมดแต่บางคนก็ทานเฉพาะน้ำจิบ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 เหลือหมดเลย น้ำในแก้วหมดเกลี้ยงแต่จานข้าวเหลือเท่า เดิม นะ สงสารคนที่ ตักทีหลังพูดมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะอุทิศบุญนี้
จะอุทิศบุญนี้
ไปให้ผู้มีพระคุณ
ไปให้ผู้มีพระคุณ
ที่ข้าพเจ้าได้นั่งสมาธิ ที่ข้าพเจ้าได้เดินจงกรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำความดี เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันปฏิบัตินะ รอล้างจานเสร็จแยกย้ายเป็นกลุ่มอ้าว กลุ่มนู้นกลุ่มที่เท่าไหร่ ยังไม่แบ่งกลุ่มเลยมาแบ่งให้นะแบ่งเป็นล็อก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  ปรบมือหนึ่งครั้ง ใครอยากอยู่กลุ่มหลวงตาบ้างยกมือลง เฮ้ย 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 เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เอาไม่เอามือลงใหม่ทำให้เข้าใจ กลุ่มหลวงตาสบาย นั่งอยู่ตรงนี้ หลวงตาจะแจกยางคนละเส้น เป่ายาง จากนี้ไปถึงฝั่ง นู้นจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เสร็จเลย อ้าวนี่ยางนี่ยางนี่ยางมานี่ อุ้ยนี่ยาง <laughs> มียางแล้ว <laughs> อ้าวนี่ยาง ให้เป่าจากนี้ไปถึงนู้นจากนู้นมาถึงนี้เลิกพัก เอาใหม่หนึ่งสองสามหายใจเข้า เอาไว้ที่ปากหายใจเข้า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 ทางจมูกนะไม่ทางปาก หายใจเข้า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 หายใจออกทางปากเป่ายาว หนูไม่มีเสียงหรอกสังเกตที่ลมที่ผ่านนิ้วเรา เป่าเอาค่อยๆเป่าค่อยๆให้นานที่สุด อันนี้หลวงตาออกเสียงเอาใหม่พร้อมยังเขาบอกทำวิธีนี้ไม่ป่วยไม่ไข้ไปดูไปถาม Google นะทุกช่อง Google ออกข่าวหมดเลย ช่อง3 5 7 9 11รักษาโรคทุกโรคเอา 1 2 3จับ ยกขึ้น พร้อมหายใจเข้า หายใจเข้าหายใจเข้าหายใจออก เดี๋ยวหลับตาด้วย ถ้าหลับตามันจะได้สติ1 2 3ไว้ที่ปากหายใจเข้า หายใจเข้าหายใจเข้าหายใจเข้าหายใจออก หลับตาก่อนค่อยเป่านะอ้าวลืมตา อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้า หายใจเข้าเข้าลึกหายใจเข้า หายใจเข้า หลวงตาไม่ไหวก็หายใจตามมาเถอะอ้าวแถวนี้ลุก มันเดี๋ยวหลวงตาไม่มีทีวีไม่อยู่แล้วเปิดฉายให้ดู อ้าว พร้อมกัน1 2 3หายใจเข้า หายใจเข้า หายใจเข้า หายใจออก ได้ยัง ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ข้าพเจ้า เวลาต่อไปนี้ จะมีการฝึก สติปัฏฐาน แบบ44จังหวะ 14จังหวะ ให้ มีความรู้ มีความเข้าใจ และนำไปปฏิบัติ สาธุ ขออานิสงส์นี้ ให้ข้าพเจ้า เรียนเก่งๆจบเมืองไทย บอกเก่งให้เมืองไทยเนี่ยจบเมืองไทย จบเมืองไทย กินอาหารไทย ดูหนังไทย เที่ยวเมืองไทย ไปสุโขทัย พร้อมยัง เอามือวางที่หน้าตัก เงียบท่าที่หนึ่งคว่ำมือลง มือขวา นะคว่ำลงยัง ท่าที่หนึ่งตั้งฉากมือขวาอย่างเงี้ยตั้งเงี้ย ตั้งที่หัวเข่านะ ตั้งที่หัวเข่าตั้งไว้บนหัวเข่าตั้งไว้ เอาใหม่หนึ่งหนึ่งตั้งฉากสองยก สามไปที่หน้าอก ได้ยัง เอาใหม่ดังๆพร้อมกัน ความก่อนหนึ่งตั้งฉาก โอ้ยวางความไปก่อน เอาใหม่ความก่อนนะเพราะหนึ่งปั๊บไหนเอาหนึ่งสองสามหนึ่ง นี่ กระเป๋าอะไรเนี่ยกระเป๋าเอ็มร้อยเหรอครับ โอ้ของใครเอาของตาไหม แว่นของตา โอ้ใช้เด็กอนุบาลมั้งหลวงตา เวเวเปิดทับ มันทำไมมันไฮไลท์จังอ่ะ โอ้ยก็ได้ มันจะได้ยินไหมบาง เอา เกินไปไหม เอาดูนะความลงเนี้ย เอาหนึ่งตั้ง เอาสองสามหนึ่งพร้อมกัน หนึ่งสองสามเอาน้ำใหม่หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า ห รูดขึ้น รูดขึ้นเอาไว้ตรงสะดือก็ได้รูดขึ้นมาก็ได้รูดขึ้นมา เป็นผู้หญิงไม่ต้องรูดก็ได้ เอาไม่ต้องเอาขยับขึ้นมาเอาไม่ โอเคโอเค โอ้ไม่เต็มใจเลย ดูใหม่ดูใหม่หนึ่งสองสามดูใหม่ดูใหม่เอาดูใหม่เอาแบบนี้นะ เอาเห็นไหมเห็นไหม วางบนเข่าหนึ่ง เดี๋ยวไอ้ ขยับขึ้นมาข้างบนหน่อยขยับมาบนตรงหัวใจเราเนี่ยตรงคอเราก็ได้ เอาใหม่ใหม่หนึ่งสองสามเอาใหม่ท่าใหม่ท่าใหม่ พร้อมแล้วนับดังหนึ่งสองสาม มันจะคว่ำพอดีเป๊ะเลย เอาใหม่ดังๆหนึ่งสองรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย เอานั่งถูกเลยดังเอา เอาหลวงตาเตรียมเดี๋ยวหนูคำมอนขึ้นมาขึ้นไหม พายเพื่อนดูอันนี้ยืนขึ้น โอ้โหเต้นแรง ไม่เช้าเต้นแรงจังอ้าวหันหน้าไปโน้น ความมือ เอาพร้อมหนึ่งสองสามนับด้วยหนึ่งสองสาม เฮ้ยมือนู้นก่อนสิโอ้ยมือขวาก่อนเอาใหม่หนึ่งสองสาม อ่ะ มันผิดเขาอ่ะ ไอ้ พระเอกทำผิดเอาใหม่เอารอบสุดท้ายจะให้อย่าผิดเอาหนึ่งสองสามให้ถูกหน่อย แถวนี้ลุกไปล้างจานแถวนี้ไม่ต้องไปนั่งลงเลย ทำผิดอ้าวหลวงตายืมบ้าง เอาแถวนี้นะเดี๋ยวไปกับพระอาจารย์พระอาจารย์ที่ตำรวจมีกี่รูปนะครับมีกี่รูป ตำรวจให้ผมหน่อยมีกี่รูป ไม่ใช่ อย่าเพิ่งล้างจานยังไม่เสร็จเราจะนับจำนวนเฉยๆพระอาจารย์ครับนับจำนวนเฉยๆพอกี่รูป 6ใช่ไหม7เอาโอเค7นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวจัดการให้ ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง หากเรากำลังสบายสบายจึงตบมือพลัน แล้วมีหลงทางทำไม ไม่หากเรากำลังสบายสบายจึงตบมือพลัน มันมีอาหารเน่ามาจากไหน ทีนี้ขายอาหารไม่เน่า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  ทีนี้ขายอาหารไม่ดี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 ขายอาหารไม่แพงแพงแพงเอา พวกเราว่าข้างหลังเหมือนกันนะ ขายอาหารไม่เน่า ดังๆหน่อยขายอาหารไม่เน่า เน่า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  ขายอาหารไม่เน่า เน่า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 หนึ่งสองสามขายอาหารไม่เน่า เอาใหม่ใหม่เน่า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 หนึ่งสองสาม เน่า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  ดังๆหน่อยหนึ่งสองสาม ทีนี้ขายอาหารไม่แพง ได้ยังได้ยัง อย่าให้ผิดนะทีนี้ขายอาหารไม่เน่า ขายอาหารไม่แพง ใครเยี่ยวใส่ถังน้ำมัน ใครด่าเรา ด่าตัวเองมีด้วยเหรอ เอาใหม่หนึ่งสองสามทีนี้ขายอาหารไม่แพง ขายอาหารไม่เน่า ไม่มีของดีเลย ใครด่าเรา ใครชอบคนอื่น หลวงตาไม่กล้าคุยคำอื่นเดี๋ยวนกมันสะเทือน นะ เอาไหมโอเคนะเอาใหม่เอาคำนี้ เอา ปรบมือหนึ่งครั้ง ทีนี้จะลงตัวพระอาจารย์มีทั้งหมด7รูป นะ1กอง2กอง4กองฮะเอาเป็นกลุ่มว่า1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6กลุ่ม หุ้ย7กลุ่มพอดีเลย เฮ้ย เอาไม้ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ถ้าใครคุยกันต่อไปนี้หลวงตาคัดให้อยู่กลุ่มหลวงตา กลุ่มหลวงตาอันดับแรก ไปเป่าเศษขยะตรงที่ล้างจานก่อน เอายางหนึ่งเส้นไปวางไว้แล้วเป่า เอาปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง อยากได้ดีปรบมือ อยากได้ดี ต้องทำดี อย่ารีรอ อย่ารอแต่ดี ไม่ ไม่ดีเลย อยากทำดี ไม่ทำดี นั้นมีมาก มีแต่อยาก หากไม่ทำ หน้าขำหนอ